ผิดพลาดแล้วเราต้องแก้ไข บางคนหรือหลายคนเลยที่เกิดความผิดพลาดแล้วทำซ้ำยังไม่คิดที่จะแก้ไขนะครับอันนั้นประเด็นที่หนึ่งประเด็นต่อไปก็คือไม่รู้ว่ามันเป็นความผิดพลาดที่เราต้องแก้ไขหรือเปล่านะฮะหรืออีกในหนึ่งก็คือไม่แน่ใจว่าการแก้ไขมันจะดีขึ้นหรือแย่ลง หรือเราควรจะเลือกวิธีไหนในการแก้ไข อันนี้ก็คือสรุปว่าเราต้องทำความเข้าใจก่อนว่ามันมีความผิดพลาดหรือไม่อย่างไร แล้วต่อให้มันไม่มีความผิดพลาด มันอยากจะพัฒนาขึ้นให้ดีขึ้น หรือว่าให้มันดูเหมาะสมขึ้น อย่างไรก็อาจจะเกิดการแก้ไขนะครับ แล้วก็คำต่อมาก็คือทำอย่างไรให้พอดี ก็คือเรารู้แล้วว่าเราต้องแก้ แล้วเราก็คิดต่อว่าแล้วเราทำอย่างไรล่ะ แต่มันไม่ใช่ทำอย่างไรให้คิดว่ามันจะดีขึ้น หรือมันได้อย่างเดียว เราต้องคำนึงว่าเราทำอย่างไรให้มันพอดีด้วย เพราะว่าหลายอย่างที่เราแก้ไขเข้าไป มันอาจจะทำให้สถานการณ์แย่ลง แต่เราก็อย่าท้อในการแก้ไขนะฮะ ฉะนั้นแล้วผมคิดว่าไอ้ความพอดีเนี่ยพูดอยู่บ่อยๆว่ามันน่าจะเหมาะสม มันน่าจะเป็นความ balance ที่ลงตัว บางทีอะไรที่ดีเยี่ยมที่สุดสำหรับเรา มันอาจจะดูอึดอัดหรือว่าดูไม่ดีสำหรับบางคน หรือบางคนที่แย่แล้วสำหรับเราอาจจะมีความรู้สึกว่าดีมากสำหรับหลายคนนะฮะ โอเค มันอาจจะเป็นมโนอาจจะเป็นอันนั้นนิดนึงที่จับต้องไม่ได้นะฮะ ก็ย้ำอีกครั้งว่าวันนี้เราจะมาแบ่งปันว่าการงานการแก้ไขทำอย่างไรให้พอดี คือสร้างสรรค์ความพอดีนะครับ แล้วก็ต้องว่ารู้ว่าไอ้การแก้ไขเนี่ยมันเหมาะสมที่เรารู้ตัวเองว่ามันอาจจะทำอะไรไม่ดีไปแล้วนะครับ ฉะนั้นเรามาว่าต่อในเรื่องของแรงบันดาลใจในการพูดเรื่องนี้เนี่ยก็คือมันอาจจะเหมือนเดิมนะครับ ใกล้ตัวข่าวสังคม ข่าวการเมือง ข่าวการเมืองอาจจะมีข่าวในช่วงนี้ไม่ว่าจะเป็นดราม่านู่นนี่นั่นนะฮะไม่ลงรายละเอียด แต่อยากจะบอกว่าไม่ว่าจะมีข่าวการเมืองอะไรขึ้นมาที่เกี่ยวกับความผิดพลาด การทำไม่ได้ตามที่รับปากหรืออะไรเนี่ย สิ่งเดียวคือแก้ไขไม่ได้แก้ตัว ก็คือขออภัย แล้วเราก็แก้ไขใหม่ ต่อให้โดนว่าว่าว่านะครับ เราก็จะไปแก้ตัวนู่นนี่นั่นบางทียิ่งการแก้ตัวเนี่ยมันยิ่งทำให้สถานการณ์บางอย่างเนี่ยมันแก้ไขได้ยากขึ้น ฉะนั้นก็ไม่แนะนำนะให้แก้ตัวเราก็แก้ไขไป แล้วก็ถ้ารู้สึกว่ามันผิด ถ้าเรารู้สึกนะว่าผิดเราก็ขอโทษ เป็นคำง่ายๆ ที่แสดงความจริงใจได้ดีที่สุด แต่ถ้าในอีกมุมนึงว่าเราไม่ได้รู้สึกผิด เราอาจจะไม่ต้องขอโทษณตอนนั้นเลยก็ได้ แต่เราพยายามทำความเข้าใจว่า เอ๊ะทำไมเขาถึงคิดอย่างนี้ แล้วเราก็ปรับเปลี่ยนต่อไป ก็คือยังต้องมีการแก้ไขอยู่ดี นะครับ แล้วก็ มาส่วนตัวด้วยที่เวลาเรามาคิดแต่ละวันที่ผ่านไป เอ๊ะเรารอนั่นรอนี่ทำไมไม่ได้อย่างนั้นไม่ได้อย่างนี้ เอ๊ะเราควรจะแก้ไขยังไง หรืออะไรที่เราร้องขอไป แล้วมันไม่ได้ เราร้องขอไปแล้ว ซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆมันก็ยังไม่ได้ แปลว่าวิธีการร้องขออย่างเดียวเนี่ย มันอาจจะไม่ประสบ ความสำเร็จ ฉะนั้นไอการร้องขอที่มันไม่ได้อะไรซ้ำๆมันต้องเกิดการแก้ไข เราก็ต้องคิดวิธีว่า เอ๊ะ ถ้าเราร้องขอแล้วไม่ได้ เราจะมีวิธีอื่น วิธีไหนไหม ที่จะมาแก้ไขในสถานการณ์นี้ ให้มันได้ตามที่เราต้องการ หรือมันไม่ทำให้คนที่ถูกร้องขออึดอัด หรือเราทำอะไรที่เราคิดว่า เอ๊ะ มันเป็นอย่างเงี้ย มันเป็นปัญหาของเราซ้ำๆซ้ำๆ แล้วเราก็บอก เอ๊ะ เราก็แก้ไขมาแล้วนะ ไม่ว่าจะวิธีนั้นวิธีนี้ ร้อยวิธีแล้วนะ อันนั้นเข้าใจว่าบางทีการแก้ไขมันต้องใช้เวลาและใช้วิธีที่มาก แต่เราก็ต้องรู้ว่ามันยังมีโอกาสที่จะแก้ไขร้อยหนึ่งร้อยสองร้อยสามมันไม่มีที่สิ้นสุดถ้าเราไม่หยุดที่จะปรับปรุงหรือแก้ไข อะไรประมาณนี้นะครับสุดท้ายนี้ก็ให้กำลังใจกับทุกคนที่ ยังมีปัญหา ผมเชื่อว่ามีปัญหาเกินกว่าครึ่งหรือข้อด้วยซ้ำทุกคน ไม่ว่าเราจะไปหาปัญหาเองหรือปัญหามันจะวิ่งเข้ามาหาเรา ก็อยากให้รู้ว่าไอ้การแก้ไข นะแล้วหาวิธีมันทำได้แน่นอน แค่ว่ามันจะเป็นวิธีไหนที่มันจะลงตัวพอเหมาะกับทุกคน ตัวเอง คนใกล้ชิดในสังคมให้มันเกิดมาดี ให้กำลังใจ ทุกคนและก็ตัวเองที่ยังจะต้องแก้ไขปัญหาของตัวเองอีกต่อไป